กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องปองป้ายมื้อนี้สาวนิดออกมาให้มาหน้าเนาะเด้
สวัสดีจ้า
มาขอกับอันเอ้ยกุ้งน้อยพากันนัดกันออกมาเฮ็ดแนวกินเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนา
<laughs> ฉันจะมาดำ
โยขออยู่อันไกลนะกล่องมันก็อันนั้นจักหน่อย
ขำแห้ง
แล้วก็
เรียกว่า
ทานน้องดำเนาะน้องดำยังไปหาอันกาแฟอยู่
<laughs> จุ่มกับไฟ
ลืมกับไผ่พากันมาแล้วก็ถามอันถามหากาแฟอือกระถึกอยู่ไปถามหาน้ำไผ่กับบ่มี
สิไม่เฮ็ดแนวกินนะลืมกับไฟ
ระวังถาน้องดำ ลงเดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศรอบๆเที่ยงให้เบิ่งอยู่พี่น้องเที่ยงหน้าหน่อยก็เฮ็ดตะเปาะอยู่ เฮ็ดตอกปอกแต๊กแป๊กเที่ยง เที่ยงหน้าหน่อยค่อยหักได้นี่ อันนั้นน่ะคือสิแม่นปลาปลาคาบ่อันนั้น
เออ
เออหลายๆน่ะ โอ้ใบกะเพราก็เต็มอยู่ พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง ข้าว ข้าวสวยมากเลย นี่ข้าวกำลังเขียวแต่ว่าน้ำบ่มี ฝนไม่ตก ฝนบ่ตก นี่ต้น ต้นไม้ไผ่หญ้า งามค่ะ วิวงามงาม วิวตรงไฮ่ตรงนา สวยมาก อ่าหมุนหมุน
โอ้ว่าจะเอาสะเล็งมากกับมานั่นเลยเด้ พริกไง
คือก็ไผ่ไปเอาน้ำบัวเหมือน
เดี๋ยวไหนพร้อมยามาส่ง
พร้อมไปคุยต่อ น้องบอกว่า ไปเก็บบอกกระบอกเนี่ยไปพูดก้อยกันจับไปของจุเพิ่นสิมาเฮ็ด
ต้นพริก
เจ้ากินอะไรค่ะสายกินกับปุ่นบ่
เออเทียกับปุ่น เปลี่ยนมาเลย
กินแล้วหนึ่งก้อยนะ
นะ
ฮะ
มันก้อยนี่สิ
หนึ่งก้อยอันเอามานะเด็กยังขางไว้อยู่ในเทิง
เพื่อนใหม่กะโหกเพื่อนเก่ากะโหกบ่จักแนวสิว่า บ่จักแนวสิเฮ็ด
โยมาแต่เฮือนบุญและอะไรของแนวเขาว่าว่าอันบ่ให้ไปใช่เลยนะ มาแต่เฮือนบุญแล้วก็ไปอัน เฮือนดีต่อ
อ่ะเพื่อนดีเพื่ออีก ก็มีหลายแท้
จะเป็นด้านก็หาเพื่อนมาแต่ใส่
เก็บพริกจ้าทุกคน
มันเหม็นน่ะก่อย ใช่ทงไว้ให้เละ
กันออกมาแล้วกันละลืม
มินก่อย
ตัวลองชิมมึงดูกันกับไปกิ
ก่อยมี
<laughs> มินก่อยแล้ววะ
น กันกับไปกินบักกันกินคือนี่กันโชดชัยโชดชัย
หนึ่งก้อยพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวหนึ่งก้อยใส่มืออื้อ หนึ่งก้อย
เออกุ้งแล้วว่ามิน แล้วบ่มากินก่อย
บานนั้นเลยเอาให้กุ้งแม่
มันเหม็น
มันจะกินอยู่บ่วะ
ตรงตวงนะนะกินก้อย
อืมกินมันแห้ง
อันนี้แล้วมันแสบ
มันน่ะเหนียวได้เห็นไหมก้อย
มันอะไรแสบ
เทียง เทียงนั่นหน่อย
อ่าเป็นตะกัดริมพริก เป็นตะเพชร
ยังบ่ทันละดังดังไฟ
นี่กินไหมแม่
กับไฟยังบ่ทันละมี นั่งถา
กินมาสิเนี่ยนั่นนะกิน
อืม ดังไฟ นั่นดิ
คนดัง รับบทคน
อืม
มื้อนี้
ดัง
คนดัง
นะบ่ได้เพียงให้ยายเปได้มื้อนี้นะ
ฝากซอกนะไหม
นี่เสียแล้วนะโทรศัพท์ตัวนี้
ฝากส่องสาวขี้ดื้อสองเอ๋ยน้องผ้าเวิร์นในเด้อพี่น้อง
อืม
ไปติดตามให้
นี่เสียแล้ว
สองเอ่ยน้องผ้าเวิร์น
หลายๆเด้อ สาวขี้ดื้อก่อนแล้วจังสองเอ๋ยน้องผ้าเวิร์นนะจ๊ะ
ดันช่องให้อีข้อแม่มันทาน
ฝากซองอัน
จ้า
น้องดำเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นชื่ออัน ซองให้
เปียบไก่เปียบไก่
เพิ่นกำลังอัน
เป็นน้องใหม่
เพิ่นหากันน้องใหม่เนาะกำลังหากระสาง หากระสางส่องขึ้นมาใหม่
ติดตามมาก็ได้หาสิบคนบ่ค่ะ
ยังบ่ฮอดจ้ะ
ไก่สีหอ
นี่เอามา
โอ้ยจ้าหลง ตายในท้องครับ
กินได้โลนึง อยากให้คุณเสียง่าย ราคาไม่ไหน
ถ้าต่างกล่องมาเป็นฮักแต่ได้ต่างเงิน
นี่นะก่อนยังอันนี้
เขาใส่แล้วก็ลามันแบบแซ่บ
เดี๋ยวจะทำกัน
ว้าวไปบ้านนี้บริษัทเอาบริษัทใส่
มีจะไปมีกินกัน
แน่บักฮุงเฮายังไงกับคุณ
ผมบอกไปเอาอีกมันแต่
บ้าบ้า
อะไรพูดนะต้องต้องเป็นไร
แล้ว
อย่างนี้แล้วมันแต่ว่าเห็นระยะไปเลย
งานจะไปโต๊ะของหลังนี่นะ
ขอให้ตกมาข้างหน้าอย่างจัง คอยนั่งแบบอ่ะง่ายตึงลงตามตามใครอยู่เนาะก็อันนั้น แล้วก็อันตั้งกล้องถ่ายนะ
อันนี้มันเป็นคอนเทนต์นะ
เอออี
อย่าใส่หลานไม่อยู่อยู่จ้ะผมโยน
จะอย่ามันสิคงอยู่ว่ากระเด็นลงไปอันล้างหาคือได้
บ่พอค่ะ ปลาทูทอดนะ
น้ำสุกจากน้
โอ้ยหม้อน่ารักจังเลย ฮิตตะเปาะอยู่
ไม่ทูแม่บ่เอามาบ่น่ะ
เด้อ
ำหมอเกาหลี
อยู่เท่าไหร่นี่นะเอ้ย
เขาก็ว่า
สักเก้าพัน ก็ถือ
อืมนั่งว่ากันนะสั่งสองอัน
กระทะทองนั่นนะ
ถือแห้งอะไร
นี่ก็กินทอดไข่จนได้หมอทอง
อ่านโตโนกันได้กันสั่ง
เออ
สองอัน นั่งเข้ามาหนึ่ง
อืมมีหมากกระเจี๊ยบผม มีสีเด็ดค่ะสีเด็ดหนอใส่เนื้อกระปุก
แล้วก็นะมันคนละค่านะ
อัน คนไทยก็จะกินก็จะกินกับใบตูนะก็จะมากินกับปุ่นกับใบตูอาแบบบ่คอยนะคะ
เอาเงิน
อืมแบบบ่คอยกินถ้าส่วนมากจะเป็นพวกผักเสริมพวกอัน ใบตูบ่คอยกิน
อาชีพเก่าอาชีพเก่าซอยปี
น้องดำเป็นซอยปีเด้อ
อาชีพเก่าข้าวร้านแต่สมัยจะปีอะไรกัน
แล้วกุ้งหน่อยแกกุ้งเออกุ้งแล้วแกกุ้ง
ปลาทู
แกปลาทูอ่ะ โอ้ยเนาะจะเอาอีก นี่
จ้ะ แกปลาทูใส่
ปลาทูทอด
เฮ็ดน้ำกระปุ้น กระปุ้นน้ำยากระปุ้นน้ำปลาทูเด้อ
น้ำยาปลาทู ปลาทูสามโต
แซ่บ เฮ็ดแซ่บเลย
มือน้องดำเด้อ
กระปุ้นน้ำปลาทู
นัวซอยยังไงเลย
อาชีพเก่า
เอาจะเลียดศอกเลย
อาชีพเก่าข้าวล้างข้าวสมัย
สมัยแต่ก่อนแต่ปี
แค่ปีกันนะลืมเลย เฮ็ดกับผู้ท้ายนะ
น่าก็เศร้าไป
ทำไมคกน่ารักจังเลยเนี่ยเอามาเบิ่งดูคกตัวนั้น
อันนั้นมันเป็นโคกเด้ออันนั้นเด้อ
อันมันคืออะไรยังสนะ
มันคือสะเอิงสะเอิงรู้จักไหมสะเอิงอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ฉันรู้จักแค่แต่ว่าโคกอย่างเดียว
อันนี้นะโคกอันนี้นะสะเอิง
อืมสะเอิง สะเอิง
มามาเพิ่นสิตาม
สะเอิง
สะเอิงอันนี้นะโคก
อืมโคก โอ้
ตะปะตะแปะก็คือเจ้าของนี่ <laughs> คือเจ้าของนี่เนาะ
สะเอิงจ้ะ
น่ารักใช่ไหม เอาลงก่อนจันมา สุขอนามัย
นี่จ้ะ ตาม
ให้คนหน่อยได้เห็นได้กินพี่น้องเอ้ย
เอาคือทานไปส่ง
เออ
ให้กำลังใจลูกมือนะลูกมือวันนี้เป็นลูกมือกัน
เรามาเป็นลูกมือ ให้พี่กุ้งน้อย
เบิ่งสาก
สากแล้วก็ยาวยาว
ทั้งยาวทั้งน้อย
สาก สากกันสีสูงก่อนเล่าแหละ แบบนี้เลยพี่น้องในชีวิตอัน อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา
บ้านไร่ปลายนา
หยวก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 
น้องดำแล้วก็คิ้วแล้วก็คมคม
หยวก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 
สะออนแต่คิ้วเพิ่นนี่แหละ
คิ้วคือหมดไปแล้วเนาะ
สะเอิงโอ้ยอยากได้ดิ ไป
มีหนึ่งเดียวนะ
ไปหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ น่ารักมากเลย
ตลาดก็หลายอยู่มีหลายอยู่
มีเบอร์กู
เออมี
มันไม่มีได้อันปากแหวงนั่นนี่นะ
เราก็ไม่เอาปากแหว่งสิ
เฮ็ดตุกปุกกันเนาะ คอยแซ่นี่กินกัน มันจะเป็นเป็นเป็นถ้วยก็ได้เนาะเป็นโคกก็ได้
อืม เออ เบิร์ด
สมัยตะกี้ตะกอนบ่ใส่แบบนี้บ่ น้องก็เกิดบ่ทันเนาะ
น้ำพริกปลาทู
เดี๋ยวตามแหลกแล้วเด้อบ่ได้ยำตอน
อืม
ตำดังๆเขาอย่างเด็กกระดองแพง
มันแมนบ่พี่น้อง
ตามไปซื้อหูไม่ยายจะไปตามไก่หูเลย
อืม
<laughs> อย่างนี้แหละมั้ง
สูตรเนื้อคั้น
น้ำข้าวปุ้นกับสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง
ใส่ไข่แล้วมันจะได้ฟูงามๆ
ใส่ไข่ อืมน่ากินมากเลย
ตรงๆ
อืม
อ่ะคนเลยคนเลยฮะ
โคกห้าวกับอย่างมินิมอลในจักน้อยนะพี่น้อง วันนี้เรามาในลุคมินิมอล
มินิมินิ
<laughs> มินิมอลมาก อืม เหมือนเค้กเลย
อืม
ซิม
<laughs>
ซิมเบิง
เหมือนเค้กเลย <laughs>
คือลาบป่าเนาะ
แบบ
เหมือนลาบปลามาก
นี่จ้ะ ตามสิไข่
มาพี่น้องเนื้อเนียน
กล้องนั้นกล้องนี้
อืม
เนื้อเนียนนุ่ม
ไว้
โทรศัพท์ใหม่
โอ้ระเบิดเลยคุ้มดิวะ
เอ อ
บ่ไหวเด้อ สีขยุขยะ
นี่ ตีไก่เดี๋ยวป้วนเลย ประเดกลงกันเลยพี่น้อง
ที่สอง
ใส่ปลาทงเลยว่าประเดก
เข้มไปก่อน
แม่สอนไว้
ต้วนเตียนไก่ครับ พุงลุงลอง <laughs> แม่ครัวตัวจิ๋วนะจ๊ะ มือกับสันสัน
ประเดกหอมหอม
มือกับสันสัน
ใส่ไปเลยนะ
ใส่เลยนะ
โอ้เป็นไรเสียว
โอ้ my god
สิไปได้ตองไหมซะบะ
มาแล้ว
แล้วจะออกตองไหมนะยันขี้
เออ
อืมตบลงเบิดโลดนี่นะ พี่น้องเอ้ยจะกินใส่แนวตองเห็นไหม ออกลงเลยก็แล้ว
มันเลิศมาก
ใส่ซอสดี
อืม
แซ่บเด็ด ที่ต้องเคียงเลยเด้อ
สีเหลืองนะเป็นปุ๋ยจ้ะ หมอกำลังฟดปุ๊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 ดนะพี่น้อง
ใช่ทางฉันนะ
กินไก่ แบบบ่แบบบ่ต้องตัด
อืมอ้วนอ้วนตุปุกมากเลยไม่ตัดเล็บด้วย
ขี้ประเดะที่ฉันทำพังลงไป
นี่คือน้ำพริก น้ำพริก พริกอัน น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงเผ็ดเราจะมาคั่ว เป็นน้ำหน้าข้าวปุ้นนะพี่น้อง แล้วก็นี่มันคืออะไรนะอัมพวาเหรอ น้ำกะทิอัมพวา ว้าว นี่ ขวดใหญ่เบ้อเร่อเลย น้ำมะพร้าวจากอัมพวาเลยนะทุกคน น้ำกะทิไม่ใช่น้ำมะพร้าวโอ๊ยพูดผิดพูดถูก บ่แม่นบ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาเจ้าเด้อ หมอกำลังโพส
เข้มเข้มกันลัง
นาค่ะนะ วิธี
กองปลาแดกด้วยพี่น้อง เมื่อกี้นี้ผม ปลาแดกกัน
หัวกระล่างได้พี่น้องดีคลิก
ดีเด้อจะไม่เท่านี้เลยมันหอนโลหัวได้
น้ำหอนความน้ำหอนความ
เอาเลือกไก่ไป
เอาบงมา เอาไปล้าง
ล้างวันนี้กลัวน้ำหน้า เป็นนั่นแหละ ตัดใหม่ก็
แป้งเสียไหน
มีดมานะ
คั่วน้ำหน้าข้าวปุ้น
มา มันสิใหม่ก่อนนะ
เอาแห้งก่อนละ
แห้งแล้วไฟมันลุก <laughs> ไฟลุกวุ่นๆเลย
ไข่ในกะทิ กะทิมาใส่
ชวด
เออพอก่อนพอก่อน
หอมมาก
จองห้าบ่มีบ่
มีแต่บวง
ลืมจองมา
ในเรื่องเทิงได้บ่แม่นบ่คอม
สองข้าฮะ
สั่นคือกันอันนั้นก็ได้
โอ้ย
มาสิคนให้
อืม
อืมหอมหอมหอม
ดูสิดูสิดูสีมัน
กล่องมาเบิ่ง กล่องมาเบิ่งไกลๆดู ควันได้เลย
อืมผดออกออก
เห็นอยู่ปะเออแตกมันดีแหละ
อืม
แตกมันดีแล้ว
กำลังกด
อืม
มาใส่อยู่ปะ
อืม อืมเอา
ให้มันหอมหอมเนาะ ทานเอาไว้เลยแล้วจะเอาใส่บัตรต้ม
อืม
อ่าลืมปลาทู ลืมปลาทูลืมเนื้อปลาทู
เออ ลืมคั่วน้ำปลาทูเออเรียกลืมลืมขวนอันเนื้อปลาทู
อืม
จมอยู่ปะจ๊ะ
ทำไมไม่เอากูลงวะ อืมแม่ปลาทูลงไป ตัวอยู่บ้านนี่
หอมแล้ว
หอมนะ
อืม
อันนี้ละน้อย
หอมแล้วหอมแล้ว
ได้แล้วบัดเถอะวะ
ให้มันสุกๆก่อน
ถอกน้ำนั่นลงมานะ
อืม
ถอกน้ำต้มปลาแดกลงไปจ้า
ว้าว
อืม
เฮียเฮียสะอยู่
อืม
ตีนไก่เด้
ตีนไก่นะล้างขี้ปลาแดกออกซะก่อน เด้อขาอ่อนลงไปเด้อ ใส่ขาอ่อนเวลาหยำ ที่จะหอมหอม
ขาอ่อนได้จ้าบ่แม่นขาอ่อน
หอมอยู่ดิ
อุ้ย
ขาอ่อน นี่คือพระเอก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 
ซุปเปอร์ตรีนไก่
เอ้ย
เป็นนัวเด้
ผงนัวค่ะ
ใส่น้อยนัวน้อยใส่หลายนัวหลายขอยมักนัวๆเด้อ
ใส่ผงนัว นัวๆเค็มๆบ่
อืม
ใส่ซองก่อน
นัวแนวใดว่านัวๆเค็มๆ
ใส่ซองก่อน หมออ่อยสิลน
อื้อหือโอ้ยจางมันก็บ่หล่น
เขาว่ามันบ่ได้เกี่ยวกัน
อืมมันบ่หล่น
อันที่มันหล่นน่ะมันมันอยากหล่น
ต้องไปอีกจักหน่อย ให้มันมัน
แบบส้มอยู่ไฮ่อยู่นาเด้พี่น้องเพราะว่าถ้าพงกับพี่เพิ่นก็บ่มีนะจองเจิงต้องใส่บวงคน ทุกอย่างเป็นมินิมอลเบิดยังวะ
ใส่ด้วยน้ำตาล อืม คือบ่มันเนาะ
เอาไปเลย
มันมันมันเนาะ
เอามันมันเค็มๆใส่
ใส่น้ำตาลลงไปจ้า
ก็ปรุงหม้อเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง อืม
ที่มัน จับข้าวปุ้นก็ฮอดบ่เป็นจับ
โอ้ย จ้าทำงามๆเลยก่อน
มันบ่จึงจับได้ทางหน้า
คนไป
เสร็จแล้วอันนี้เราก็คือเล็ด่
เอาบรรยากาศแม เอาได้ลงทุนนะ
เด็ดแล้ว
เอาต้องไม่ขี้คานสิ
เสร็จแล้วใช่